ครับวันนี้เราจะไปเที่ยว กันที่ร้องธารรวงข้าวอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปไปเมื่อ สองปีที่แล้วนะครับ เราจะไปดูว่าตอนนี้ เขาพัฒนาไปถึงไหนนะครับ บ้านร้องธาร ขับจากอำเภอสันป่าตองมา ไม่ไกลนะครับแต่วันนี้เราเข้าทางถนนสาย ซูเปอร์บายพาสระหว่างเชียงใหม่สันป่าตองนะครับ พอถึงแยกแม่วางก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงเข้ามาอีกประมาณกิโลนิดๆนะครับก็ เลี้ยวขวาเข้ามาที่บ้านร้องธารนะครับ ถึงแล้ว ที่นี่นะครับเรามาตั้งแต่สมัยที่ เขาเปิดแรกๆอ่ะ แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย ไปดูซิว่ามันยังเปิดกิจการอยู่หรือเปล่า มีรถหนึ่งคันแค่นั้นเอง เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้องธารรวงข้าว ตอนนี้ต้นไม้เขาโตขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าเรามาวันนี้มันเป็นวันธรรมดาคนอาจจะน้อยไปหน่อย ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันที่วัดหลวงขุนวินนะครับวันนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่วัดหลวงขุนวิน เราก็จะมาแวะกันที่ร้องธารรวงข้าวเนี่ยนะครับ มาหาอะไรทานกันก่อน ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับเพราะต้นไม้เขาเยอะที่นี่นะครับ ที่ร้องธารรวงข้าวนี่ครับเขา มีเป็นบ้านพัก แล้วก็มีร้านอาหารมีร้านกาแฟนะครับตอนที่มาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะคงยังเหมือนเดิม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นี่ครับมุมต่างๆมุมถ่ายรูปเขา จัดทำไว้ให้เยอะนะครับ กลางวันนี่มันก็จะร้อนหน่อยเนาะแดด อืม เขาจัดทำมุมต่างๆไว้ สำหรับถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในข้างในเขาจะมีเป็นโซนโอเพนแล้วก็โซนห้องแอร์นะครับ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงเนี่ย นี่บรรยากาศโดยรอบของร้องธารรวงข้าวนะครับ มีบรรยากาศของหมอกไอ้น้ำ สวยงามกว่าเมื่อก่อนนะครับ ต้นไม้โต โซนนู้นนะครับจะเป็นโซนโอเพน อ๋อแล้วก็มีห้องแอร์อยู่ตรงฝั่งนู้นด้วยนะครับ ด้านหลังนี่เป็นวิวของ ทุ่งนาเนาะบรรยากาศทุ่งนา นี่ครับโซนโอเพนครับบรรยากาศทุ่งนาของร้านร้องธารรวงข้าว บรรยากาศโดยรวมของที่นี่โอเคนะครับ ถ้ามาช่วงเวลาตอนเย็นหรือว่าเป็นช่วง หน้าหนาวเนาะ บรรยากาศจะดีมากแต่ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าขนาดเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแต่ว่าอากาศมันก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึง เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น นี่ ตรงนี้ก็มีโซน ร่มไม้ ร้านเขากว้างขวางมากเลยนะครับ ก็มีให้เราได้เลือกนั่งได้หลายมุมนะครับ มาเป็นหมู่คณะมากันหลายคนนี่ก็ นี่มานั่งด้านนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ร่มเงา ของต้นไผ่ มองดูทุ่งนาเขียวๆบรรยากาศดีครับที่นี่ครับ วันนี้เราจะมาทานข้าวกันที่ร้านร้องธารรวงข้าวนะครับ เมนูที่สั่งวันนี้ก็เป็น ผัดกะเพราไข่ดาวนะครับ ชิมกันดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นกะเพรากรอบนะเนี่ยใส่กะเพรากรอบนะ อืมอร่อย ได้ ตกแต่งจานมาอย่างสวยงาม อาหารดีบรรยากาศดีต้องมาที่นี่เลยนะครับร้องธารรวงข้าว อ่ะน้องหันหน้ามาทางนี้กันหน่อยค่ะ <laughs> คิ้ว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 
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
เออไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
วัยกำลังน่ารักอะค่ะ
นี่ชุดนี้นี่มาอยู่กันนานหรือยังคะ กี่ปีถึงปียัง
ยัง
อ๋อ